สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Insight AI Brief Set Thai นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้น KTC กันค่ะ สำหรับไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลย ทั้งที่บริษัทประกาศเอง บทวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็ภาพรวมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ก่อนจะไปฟังกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผลประกอบการล่าสุด คิว สอง หกแปด เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ KTC กำไรสุทธิ คิว สอง ปีนี้ออกมา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านครับ ก็โตขึ้นนิดหน่อย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้ว
อืม ก็ถือว่ายังเติบโตได้นะคะ
ใช่ครับ ทำให้ถ้าดูรวมครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท โต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนพอร์ตสินเชื่อรวมก็ขยับไปแตะ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าล้านบาทแล้ว
ตัวเลขแบบนี้นักวิเคราะห์เขาว่ายังไงคะ ถือว่าตามคาดไหม
ก็ถือว่าออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ครับ รายได้หลักๆ ก็ยังมาจากดอกเบี้ย แล้วก็ค่าธรรมเนียมเหมือนเดิม แม้ว่าเอ่อเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะยังดูท้าทายท้าทายหน่อย
แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องการคุมหนี้เสียหรือ NPL ใช่ไหมคะ เห็นว่าตัวเลขดีมาก
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือ NPL รวมของทั้งกลุ่ม KTC เนี่ยอยู่แค่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์เองครับ ถือว่าต่ำมาก
โห หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์
โดยเฉพาะถ้าไปดู NPL เฉพาะบัตรเครดิตนะ เหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ต่ำขนาดนี้ท่ามกลางที่ทุกคนกังวลเรื่องหนี้ครัวเรือนกันเยอะๆ นี่ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ NPL coverage ratio หรือว่าอัตราส่วนที่เขาตั้งสำรองไว้เทียบกับหนี้เสียเนี่ย สูงถึง สี่ร้อยสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ ตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าเขาตั้งสำรองเผื่อความเสี่ยงไว้เยอะมาก แบบว่ากันชนหนาสุดๆ เลยครับ
ฟังดูพื้นฐานแกร่งมากเลยนะคะ ทั้งกำไร ทั้งการคุมหนี้ แต่ว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ราคาหุ้น KTC ลงหนักมากเลยนี่คะ ลงไปติดฟลอร์เลยมันเกิดอะไรขึ้น มันดูขัดขัดๆกันนะคะ
ครับ อันนั้นน่ะเป็นประเด็นเรื่องเออผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ สอง คุณมงคลประกิตชัยวัฒนานะครับ เขาถูกบังคับขายหุ้นออกมา หรือที่เรียกว่า force sell
Force sell เหรอคะ ทำไมล่ะคะ
คือประเด็นหลักๆ มาจากการที่คุณมงคลเขาเอาหุ้น KTC ที่ถืออยู่เนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้มาจิ้นไว้กับหลายโบรกเกอร์เลยครับ พอช่วงนั้นราคาหุ้น KTC มันปรับตัวลงแรงๆ มูลค่าหุ้นที่ใช้ค้ำประกันมันก็ลดลง ต่ำกว่าเกณฑ์ที่โบรกเกอร์กำหนดไว้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอหลักประกันไม่พอ โบรกเกอร์ก็เลยต้องบังคับขายออกมา
ใช่ครับ ก็เลยเกิดแรงขายหนักๆ กดราคาหุ้นลงไป สอง วันติดเลย ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบ แปด ปีเลยครับตอนนั้น
กระทบหนักมากเลยนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นคนเดียว ไม่เกี่ยวกับพื้นฐานบริษัทโดยตรง
ถูกต้องครับ ตลาดก็ค่อนข้างตกใจ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ย ก็มีรายการซื้อขายล็อตใหญ่หรือ Big Lot เข้ามารับหุ้นก้อนนั้นไป
ใครเป็นคนซื้อเข้ามาคะ พอจะทราบไหม
ก็พบว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนสถาบันครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของสถาบันใน KTC เนี่ยเพิ่มขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้น
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้นักวิเคราะห์เสียงแตกเลยสิคะเรื่อง KTC
แตกต่างกันพอสมควรเลยครับ อย่างทางบลบัวหลวงหรือ บี แอล เอส เนี่ยเขาปรับลดคำแนะนำลงเป็นขายเลย ให้เป้าหมายแค่ สิบแปด บาท
โห สิบแปด บาทเองเหรอคะ ทำไมมองลงขนาดนั้น
เขามองว่ากำไรของ KTC อาจจะฟื้นตัวช้าก่อนหุ้นตัวอื่นในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็คาดว่า อาร์ โอ อี หรืออัตราผลตอบแทนต่อศูนย์ผู้ถือหุ้นเนี่ย มีแนวโน้มจะค่อยๆ ลดลงในช่วงปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสิบ
อืม อาร์ โอ อี ลดลงนี่ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วฝั่งที่ยังมองบวกล่ะคะมีไหม
ก็มีครับ อย่างฟิลิปหรือฟินันเซียเนี่ยเขายังแนะนำซื้ออยู่นะครับ ให้เป้าหมาย สี่สิบ บาทกับ สามสิบสอง บาทตามลำดับ
ต่างกันเยอะเลยนะคะ สิบแปด กับ สี่สิบ
ใช่ครับ มุมมองของฝั่งนี้คือพื้นฐานจริง ๆ ของ KTC เนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ ตลาดอาจจะตกใจเรื่อง force sell มากเกินไป แล้วพอราคาหุ้นลงมาเยอะ ๆ แบบเนี้ย valuation หรือมูลค่าหุ้นเมื่อเทียบกับพื้นฐาน แล้วก็ อาร์ โอ อี ที่ยังสูงอยู่เนี่ย มันดูน่าสนใจมาก ถือว่าถูก
แล้วราคาเป้าหมายเฉลี่ยเฉลี่ยจากหลาย ๆ โบรกล่ะคะ อยู่แถว ๆ ไหน
ก็จะอยู่แถวๆประมาณ สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ โดยเฉลี่ย
โอเคค่ะ ก็มีทั้งมุมมองบวกและลบ แล้วทาง KTC เองเขาวางแผนธุรกิจข้างหน้าไว้ยังไงบ้างคะ ในภาวะที่เศรษฐกิจก็ยังดูไม่แน่นอนแบบนี้
KTC เขายังยืนยันเป้าหมายเดิมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดนะครับ คือตั้งเป้าพอร์ตสินเชื่อรวมโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์คุม NPL รวมไม่ให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ทำได้ดีมาตลอด แล้วก็ยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตตั้งเป้าโต สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
แล้วเรื่องกำไรล่ะคะ
ก็ยังตั้งเป้าทำกำไรสุทธิสูงสุดใหม่หรือ New High ต่อเนื่องครับ
แม้ว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะโตแค่ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเยอะแยะเลย เขาก็ยังมั่นใจเหรอคะ มีกลยุทธ์อะไรมารองรับเป้าพวกนี้บ้าง
กลยุทธ์หลัก ๆ เลยคือการมุ่งไปที่ Digital Transformation เต็มรูปแบบเลยครับ
Digital Transformation ยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่การหาลูกค้าใหม่ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น e-application การพัฒนาแอป KTC Mobile ให้ดีขึ้น ใช้งานง่ายตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น แล้วก็รวมถึงการเอาเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภายในองค์กรด้วยครับ
อืม เน้นดิจิตอลเต็มที่เลย
ใช่ครับ แต่แน่นอนว่าความท้าทายมันก็ยังมีอยู่ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องหนี้ครัวเรือนที่สูง แล้วก็กฎเกณฑ์ใหม่ๆ อย่าง responsible lending ที่เข้มขึ้น อาจจะทำให้การปล่อยสินเชื่อยากขึ้นบ้าง
แต่ KTC ก็มีจุดแข็งอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ จุดแข็งสำคัญคือการที่เป็นลูกของ KTB หรือกรุงไทยทำให้ได้เปรียบเรื่องต้นทุนทางการเงิน แล้วก็มีระบบบริหารความเสี่ยงที่ดีที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว บวกกับการพยายามขยายฐานลูกค้าไปกลุ่มที่มีรายได้สูงขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ สรุปก็คือแม้จะมีเรื่องเฉพาะตัวอย่าง Force Sell ทำให้หุ้นผันผวนหนัก แต่ถ้าดูที่พื้นฐาน ผลประกอบการ การบริหารจัดการหนี้ KTC ยังดูแข็งแกร่ง แล้วก็ยังคงเป้าหมายเดิมไว้ สิ่งที่น่าคิดต่อสำหรับนักลงทุนก็คือ เหตุการณ์ force sell ที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อนความเปราะบางอะไรในโครงสร้างผู้ถือหุ้นหรือเปล่า แล้วเราควรจะให้น้ำหนักกับปัจจัยพื้นฐานที่แกร่งของบริษัท เทียบกับความเสี่ยงจากกลไกตลาด หรือปัจจัยภายนอกที่เราคาดไม่ถึง ยังไงดีอันนี้น่าคิดต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ